ใช่คนเยอะ
คนเยอะ อุ๊ยอุ๊ย
เอาไปเลยแล้วกัน
เอาสอง โอเค
เอาคุณลูกนี้ก่อน
ขอบคุณพี่บอยสำหรับใจ เฮ้ย โอ้โห
สวยเลยนะครับเหรียญเดียวเลยนายพี่กวินสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมาโอ้ยโอ้
นี
เย้พี่ก่วินนี้ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
เอ้าแล้ว
เฮ้ยอุ้ยโอ้โห
อ้า วอย่างนี้แจ่ม
จัดไปเลยเฮ้ยชาติน่ารักใช่มีคนถามร้านพรีเมียมรอปิดกี่โมง
น่ารักนะ แล้วคุณเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเบนซ์ อ๋อ
น้องบัววันนี้ไปไหน ทำไมพี่ไม่อ่านของผมบ้าง คุณแนทคุณแนทเพิ่งเห็นเลย
เพิ่งเห็นเลยขอโทษนะครับ
เพิ่งเห็นเลยค่ะ
เออ
คุณแนทพิมพ์มา
ดู เอฟ ซี พี่กวินอยู่นะ ตามรอยพี่กวินเลยเนี่ยวันนี้ หนูเอาสีน้ำตาลก็ได้
เฮ้ยเอ๊ะชมพูอ่อนมีชมพูอ่อนชมพูเข้มหรอหรือว่า
ไอมีอ่อน
โอ้โห
โอเค
พี่ไข่แน่นอนจริงๆพี่บอยบอก
ว้าว
พี่ไข่อย่าง
บังเอิญครับบังเอิญวันนี้ไม่ได้นัดหมายครับพี่บอยตั้งใจมาอยู่แล้วครับ
ใช่
มาเพราะว่าพี่กวินเลยแหละพี่กวินไลฟ์เลยมาหาพี่กวิน
เลยอ่ะห้าห้าเหรียญก็หกเหรียญ
เอามุมไปแล้วครับ
เอ้าเอ้าน้องบัวชนะดิครับเย้
สู้ไม่ได้
ขาจะแปลกๆ
เหนื่อย
คุณน้ำหวานบอกน่ารักมากเลย ขอบคุณลุงพลนะคะสำหรับ mini heart นะคะขอบคุณนะคะ
ครับลุงพล ลุงพลมาเล่น
โอ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวสุดท้าย
เอานี่ก็ได้
เหรียญสุดท้ายเลยโอเคเดี๋ยวเล่นต่อ
ให้กับหนึ่งสุดยอดเลยครับ
เนี่ยเทคนิคนี้สุดยอดแล้ว
คุณค่ะคุณน้ำหวานที่คอยเชียร์
นาทีบาป
โอ้โห ทองเย้ โบไปตัวหนึ่ง
อ๋อเหรอพี่เป้ขอไว้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
มาไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับไม่ต้องคุย
สองเหรียญพอ เล่นอะไรเยอะแยะ ชีวิตเนี้ยแพ้แต่แคร์แบงเดียวแหละ
นี่ จบ
แต่ละ
เอ้า
ลงใหม่แล้ว
ต้องได้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วเอ้ย
โอดโอด
เย้
ตรงตรงขวามือก่อน
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณโอเว่น
โอ้ยมาถึง
อุ้ยคุณโอเว่นสวัสดีครับ
เอาหวัดดีด้วยหวัดดีด้วย
เย้ดีใจมากเลย
เว้นมาแล้ว
คุณโอเว่นหายไปนานเลยตั้งแต่
ได้คุณโอเว่นเล่นอยู่ไทยซ่า
ใช่
อ๋อเหรอรวมดาราบ๊อบบี้แน่เลยวันนี้ เอ้ย
เหรียญหาย
เอาพี่วินให้เหรอ
เอานี่อยู่นี่
เหรียญหมดแล้วเหรอพี่
ใช่เราเล่นต่อพี่วินเขาไม่ได้
วันนี้คุณโอเว่นไปเล่นไทซ่าเหรอคะเป็นไงบ้างคะ
ไงบ้างอ่ะ
พี่โอเว่นยังไม่ได้ไปเลย
เรียบร้อย
โอ้ พลิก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 
คุณโอเว่นเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้งานเข้าแล้วพี่ไข่
พี่ไข่บอกพี่ไข่คุณโอเว่นสวัสดีค่ะ
ได้อยู่พี่ เกี่ยวมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไข่ติดกิฟด้วย filter filter ติดกิฟ
ไม่ต้องยกยกไงยกไงพี่ไข่
สวยงามครับสวยงาม ดึงเข้าหาตัวพี่
เดี๋ยวมีดาราตามไปอีกครับผมว่า
ดึงเข้าหาตัวเข้าสามเหลี่ยม
อ้าว
ปั๊บจบ
โอ้โห
ไม่จบไม่จบเลย
นี่ครับตรงนี้ไงก็ต้องได้โหพี่
ได้พี่ยังไง
เฮ้ย
พี่กวิน
ก็ได้
จริงเหรอคะคุณโอเว่นใครอ่ะตื่นเต้นเลย
ทีทิน คุณคุณอุ้ยเปล่าอ่ะ ถ้าคุณอุ้ยมานี่กรี๊ดเลยเนี่ย
ไม่รู้ คุณคุณโอเว่นบอกว่าเดี๋ยวมีดาราตามไปอีกครับผมว่า
โอ้ย วงการ
น่ารักมากเลยคุณโรมี
โอ้ตัวนี้เจ็บเลยปกติเล่นครึ่งเหรียญนึงนะตัวเนี้ย
ครึ่งเหรียญ
ครึ่งเหรียญเหรอพี่
ใช่
พี่หยอดยังไงพี่หยอดแล้วพี่ดึงกลับ
คุณไมค์บอกว่าคุณโอเว่นสายเปย์เลยคนนี้
อื
ใช่ครับ
คุณโอเว่น
อปึ๊บจบปิด
ใช่โอ้โห
โอ้โห
จอบ
จบเลยสวย
ปกติเล่นครึ่งเหรียญนะอันนี้
และอันนี้เล่นกี่เหรียญ
แปด
แปด มีสองสถานีอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับตู้ถมไหมคะใช่ค่ะเหรียญเดียวมาครับพี่กวินโอ้โหอื
เครื่อง ไม่ให้นะครับ
ม
สวัสดีค่ะคุณโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าแล้วคุณโอเว่นบอกจะมีดารามา
ได้
อ๋อ
มีคนบอกว่าดาราสาวท่านหนึ่งจะมา
ดาราสาวท่านหนึ่งจะมาจริงๆด้วย
ไม่
แล้วคุณโอเว่นเขารู้ได้ไง
ผมฟันธงเลยว่าเป็นคุณอุ้ยกับคุณนัทแน่นอน
ไม่รู้ คุณโอเว่นกับคุณแชวอนเขาบอกมา
ใช่
เออ เมโลดี้ไหมคะไมเมลนะคะมีค่ะ
เด้งอ้าว
พี่พี่บัวเขาเล่นเล่น ให้
มาโอ้โห
นี
โอ่เค
แบบว่าไม่ค่อยเบื่อ
นี
เย่้
ว่าตีหัวตีหัว
เชื่อผมดิพี่
เฮ้ย
เรียกน้องเบ้นจัดใหม่แควกเอิร์ธเควก ชึบ
ไม่ต้อง
แล้วมันก็เด้งออกโอ้ยล้งลง
โอ ย ไอเด้งออกไม่กลัวเกลียดกองแช่ง
ครับอย่าร้อนครับเดี๋ยวหัวจะร้อน
โอ้ยติดตามนะคะ
นั่นไง
ขยับออกนะครับ จบงานได้ไหมน้องเซิร์ฟนิ่มๆครับนิ่มๆ
ปึ้ง นี่
ที่บ้านหนูมี
ที่บ้านมีครับพี่ตองเดี๋ยวจัดให้
โอ้โหนี่ท่าอะไรไม่รู้
โอ้โห ได้แล้ว
โอ้โห
ลืมเก็บออกด้วย
มาพี่กวินได้ไปแล้วตรงด้วยกลัวเราเป็น บอท
แอบหาถุงก่อน
โอ้โห
ก้อยนะคะสำหรับ I love you ขอบคุณนะคะ
อ้าวเหรอเจ๊ก็โดนเหรอ
มาเล
โอ้โห
ยโอเคนี่ค่ะ
เจออีกหนึ่งแล้วเย่ครับ
เย่เย่ได้แล้ว
อืมไม่ง่ายอย่างที่คิด
ฮัลโหลค่ะเราไปเลื่อนรถก่อน
ได้ได้ ไปเลื่อนรถก่อนขอกุญแจรถหน่อย อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่กวินลงไลฟ์เลยแล้วกันแบตหมดแล้วนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญการติดตามนะพี่วินมีไลฟ์ปล่อยด้วยนะครับเย้